สวัสดีค่ะ หมอเบญจาก Mattaya Vision Center สาขา The Emporium นะคะ วันนี้หมอจะพาทุกคนมาดูเครื่องมือพิเศษที่สาขาของเรามีค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูเครื่องมือนะคะ หมอขออนุญาตแนะนำ process การให้บริการของทางร้านก่อนค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เราจะทำการซักประวัติค่ะ เพื่อให้ทราบปัญหาและความต้องการของลูกค้านะคะ หลังจากนั้นจะทำการตรวจเช็คสุขภาพตาเบื้องต้นและวัดสายตาอย่างละเอียดค่ะ แล้วเราจะมาทำการเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟและกรอบแว่นที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุดค่ะ และอีกขั้นตอนหนึ่งเลยที่สำคัญในการทำเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ คือการวัด fitting และพารามิเตอร์ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ หมอจะมีเครื่องมือพิเศษค่ะ ในการช่วยออกแบบเลนส์ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือเครื่อง True View ของ Hoya ค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือพิเศษที่ช่วยให้หมอออกแบบเลนส์ได้มีความเฉพาะเหมาะสมกับลูกค้ามากขึ้น และช่วยให้เลนส์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกค่ะสำหรับเครื่อง True View Eye นะคะ จะทำงานโดยเริ่มจากหนึ่งเลย เครื่องจะทำการวัดจุดกึ่งกลางตาดำนะคะ และความสูงของตาดำเมื่อเทียบกับตัวแว่นค่ะ ถัดมาจะทำการวัดค่าพารามิเตอร์ นั่นคือระยะห่างจากเลนส์ถึงจากเลนส์ถึงตาของลูกค้านะคะ องศาความเทของตัวหน้าแว่น และความโค้งของหน้าแว่นค่ะ เมื่อเราได้ทราบถึงความต้องการของลูกค้า ได้ค่าสายตาที่ถูกต้องแล้ว ได้วัดจุด fitting และค่าพารามิเตอร์แล้วนะคะ เราก็จะทำการส่งข้อมูลทั้งหมดค่ะไปให้ทางบริษัทเลนส์ในการวิเคราะห์เพื่อผลิตโปรเกรสซีฟที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดให้ลูกค้าได้ลองใช้งานกันค่ะ ค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจตรวจวัดสายตาหรือทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟกับทางร้านนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์หรือโทรเข้าเบอร์ call center เพื่อทำนัดตรวจวัดสายตากับคุณหมอสายตาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ